ครับวันนี้จะมารีวิวนะครับ อันนี้เป็นเต้าปูนนะครับ งานเก่านะครับ จะมีรอยบุบหน่อยตามความเก่าเขานะครับ อันนี้ปูนเดิมๆนะครับ ความสูงอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ความสูงอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ นะครับ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นสิงคู่นะครับ เป็นงานทองเหลืองหล่อตันนะครับ เป็นงานทองเหลืองหล่อตันนะครับ เป็นเชิงเทียนสิงคู่นะครับ ความสูงอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ หนักๆเลยนะครับ หล่อตันเลยนะครับ ความสูงอยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ คู่นี้นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับสำหรับสิงคู่นะครับ ส่วนนี้เป็นเต้าปูนเก่านะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ